ท่านบรรดาท่านเยกาฟาธมิกาทั้งหลายและบรรดาพระโยคาวิจรทั้งหลายเวลาการที่จะ,จะเจริญพระกรรมฐา,านยังไม่มาถึงแต่ว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐา,านสำหรับเรื่องนรกก็ได้กล่าวให้กับบรรดาท่านทั้งหลายตามพระบาลี เห็นว่าเป็นการสู้ควรเพราะว่าเรามายับยั้งกันถึงล่างขั้นโลโลกันตรนรกแต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นตเพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้นถ้าหากว่าปรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสนใจในด้านรกสวรรค์จริงๆ ขอามรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมรมเนรทั้งหลายพยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือปฏิปิจกุยานการปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมโนมยิทธิหรือทิพยปิจกุยานนั้นองสมเด็จพระวิชิตามานทรงตัดไว้อย่างนี้เพื่อหนึ่งทรงอธิบาทเสียครบถ้วน นักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่งชันทะวิริยะจิตตะวิมังสาชันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ <c oughs> วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอยจิตตะตั้งใจไว้เสมอมีมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวนพิจารณาผลของการปฏิบัติ ต่ความจริงการปฏิบัติในสนักของเราได้รับการรับฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบุคคลบางท่านเมื่อกล่าวว่ามีพระบางรูปที่ทำตนคล้ายไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อ แบางทีเจตนาของท่านจะบริสุทธิ์แล้วการกระทาอาจจะพลังพลาดไปนิดหน่อยฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวังเพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราจะมีจิตใจไม่เสมอกันขอทุกท่านหมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดยังไงเราฟังกันทั้งระเบียบเราฟังกันทัน้งวินัย <c oughs> ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นพนิพาณไ่้ขออัตนาหลายโจรมัตะวังในจริยาของตนจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีแล้วก็ลืมมองความชั่วเคยพูดไปเสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโทษ,โทษโจยความผิดของตนเขไว้จึงว่าทั่งจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่าพระอยู่ที่ไหนก็ได้ตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่หัวล้นหรือว,ว่าผมพผ่าเหลือง <c oughs> ท่านผู้นั้นมากล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคินว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหน <c oughs> ฉะนั้นขอท่านน้งหลายจนละมัตระวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่านอย่าทำอะไรละหลวงเกินไปจงเข้าใจว่าทำเราทำความดี ย้นทั้งเป็นเหตุให้มันดาไปชาชนนั่นไหลเขามีความเข้าใจรับว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนักแล <c oughs> <c oughs> ้วก็จงอย่าโทษขาพและคนทุกคนเขามีปัญญาต่อเ่นี้ไปก็ยะขอนำเรื่องเปรตมาพูดให้ท่านฟัง,ง,งการนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มามาเล่าฟังก็นำมาจากบาลี ในตอนนี้ก็ขอปรารถสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่12กันยายน2520นี้ได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้ยหัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าการพูดธรรมะก็ใสยบาลี พระบาทสมเด็จพระเจยหัวทรงมีพระราชดำรัสตัดว่าตรุกัวชาวบ้านเขาด่าหรือยังไงในถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านด่าแต่ว่าต้องการให้เป็นดําราสำหรับเรื่องราวของของมาไตรภูมิหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานมนรมยสโลก ดันเรียกว่าไตรภูมิก็ตัดว่าหนึ่งภูมิขอานรกสองภูมิของมนุษย์สามภูมิของสวรรค์อันนี้เป็นไตรภูมิคือสามอย่างก็จะขอ,อนำเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสศรีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟังจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือแต่หากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทำได้ แต่มันจะกลายเป็นโอทตริมนุษยธรรมไปยิงของงดเว้นไว้สำหรับเรื่องราวของเปรตก็ยจะขอนำมาเปรตประเภทที่ท่านหนลายอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นเปรตมาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรก เป็นกล่าวไว้ในบลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดีทรงพระน,นามว่าพระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์รำบาดเท้าเธอทรงปกครองมคตรัฐจัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์ทร,ง,ทรงปกครองในมคติเรนนีเรียกว่ากรุงราชคฤห์ ท่านกล่าวในบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตาแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอัธ,ธกะดีคนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชนท่านรุนนี้ในตอนต้น ก็มีอุดมการณ์ดีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆก็มีความซื่อสัตย์สุจริตทำกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีความประสงในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิน้นและว,ว่าท่านหลายตำแหน่งผู้พิพากษา ถ้าดูกล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทองตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจีใจไม่ดีก็เหมือนกับพระเราเหมือนกันก็อาจจะมัวเมาใน,นลาบยศส่นเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมา่อนงอ้อมากราบมาไหวมาขอความกรุณา ้ความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้แต่ถ้าว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใครท่านกล่าวว่าลาบย่อมทำลายคนชั่วเห็นลาบเสการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่วทำจิตให้เมามัว,มวลืมความดีที่จะพึงประพุตธปฏิบัติหรืออาจจะลืมโอดมการ เช่นเดียวกับอมตคนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลังในเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆตั้งความความประความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่มช่คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะก็มากราบมาไหวเอาเงินทองมาให้อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่ว ต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภเข้ามาครอบงำจิตติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญเกิดมีความประพฤติพุจริตในหน้าที่เพืนดีใดที่ควรจะแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะเพื่อนดีใดที่ควรจะชนะแต่เ้าว่าไม่ให้เงินก็ตัดสินให้แพ้ ท่านกล่าวว่ารับสิ้นบนกลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหาัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชหฤทไทยถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวคือพระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้อาศัยที่พิพากสาเนตุลาการ เป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิคดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล <c oughs> ได้ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทองเพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่ม ด้วยอิมนยศธามรรดาศั์ยศใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มีและพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลายที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่านทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกติ นนนีนเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพาษาอธิกดีได้ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีพระพุทธดีพระพุทธชอบแต่เขายังเป็นคนนิบรรดาท่านทั้งหลายคำว่าคนมันแปลว่ายุง่งในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุง่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคน เงินเข้ามามา,มากกกำลังใจของคนก็เป็นอกุศลน,นี่บรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มากอย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสการะบูชาอย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากรรชินในความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำหนิแบบนั้นนะ ท่านหลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคนเขามาวิพากวิจารณ์ต่อหน้าผมว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใครเขามาพูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่โค้ลล้นหมผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหนพอฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกสะเทือนใจ แส่เทือนไม่ใช่ตกใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่นเป็นนั้นว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงไม่มีเจตนาชั่วแต่การกระทำตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาที่มีความเข้าใจว่าเราไม่ใช่พระก็ระวังนะครับ แล้วหวังจะให้เขาชี้ตัว้ผมทราบถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงใข่ก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วยเพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์เริ่มพื้นผู้ปกครองท่านฉะนั้นหากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทำความเลวต่อไป ถ้าไม่ต้องการในผมเป็นคนเลวท่านก็จงอย่าเลวเลิกความเลวเสียแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลวแต่ใน,นเมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกันนั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้เป็นนั้นว่ายังไม่รู้ว่าใครผู้มาโจทยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนัก ก็จะต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้วิพาษาท่านนั้นตัดสินคายความยุติธรรมวันหนึ่งเป็นวันอุโบสคขั้นเมื่อพระเจ้าพิมพีสารบรมรรสั์เพิ่มบาทเท้าเธอสงสมาทานอุโบสถตีล ก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อามาย์ผู้ใหญ่หลายท่านเดีกันสมาทานโมสตศสินพร้อมวปด้วยกับพระองค์สำหรับท่านพี่ภาษาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีลถ้าแต่ว่าเดิ่มน่ายความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์อาจจะไม่กลัวแต่อาจจเกรงใจ หรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงช่วนให้สมาทานโวโซเตศินจะไม่ทําไม่ได้ก็จะเป็นการไม่ดีเมื่อดนนึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใดก็เลยจำทนจำใจสมาทานศีลด้วยขันสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนัก ยันได้กล่าวแก่มาดผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกันว่านี่เพื่อนให้ความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาโมสดเพราะาเรื่องศีลเรื่องทานนี่ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหนเมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดี ไอ้ขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนแต่ที่รวมร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกีเกรงใจผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่เห็นมันมีประโยชน์สำหรับอาหมาที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะว่านี่เพื่อนรักท่านสมาทานศีลแล้ว อย่าทิ้งสีนที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควรด้รว่าท่านเองก็เป็นอาวมัดผู้ใหญ่เมื่อสมาทานศีลต่อเฉพาะพระพักรพระบาทสมเด็ดจพระจ้อยู่หัวเมื่อแล้วเมื่อรับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสียคือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควร จะเป็นการปฏิบัติศินเอาหน้าภาวนากันตายขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาโุมบสตศสินให้ครบหนึ่งวันกับหนึ่งคืนแล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศินให้ครบทวนถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเข่า เขาก็จะประนามว่ามาตผู้ใหญ่เขาว่าพระราชาเป็นคนชั่วไม่ไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้บรรดาท่านพิพาษษาผู้นั้นขด้ฟังคำแนะนำตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิตยินดีน้อมรับคำแนะนำ นี่เขายินดียอมน้อมรับในคําแนะนํานะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีลเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจ,ใจําใจจนใจแล้วก็จําใจจะต้องรักษาอมโมสถตีลเพื่อให้เพื่อนและคนทังหลายเราอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอมโมสตตศีลได้เมื่อรักษามโมสุตศีลท่านก็อดตาหาัน ไม่ได้บริโภคอาหารเย็นบ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอนเมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับที่นอนดึกมันก็สับกับสายหลับไม่ช้าเพราะเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิง รวมคำทั้งอะอะไรล่ะไอเดยวกว่านาลีภาชีกีลาบัตวัยมุกทุกราการเวลาเย็นเับปฏิบัติได้หมดขั้นมาอดเข้ากำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิดในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้นความจริงเขารักษาอุโบสถด้วยความจำใจ ไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถแต่คงมีอุโบสถอยู่ด้วยความจำใจแท้ๆตามพระบาลีที่กล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกกันว่าเวมานิกเปรตคือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่ สวยทุกเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของเขาที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาสําหรับเวมานักเวมานี่กรเปรตเป็นผู้เป็นผู้ที่เป็นผู้พิพากษาได้อยู่ในวิมานวิมานในสวยสดงดงามประดับประดาประดิษฐทองเงี้ยแก้วแหวนเงินทองแพลวเปล่า,วาวสวยสดงดงามมาก แวดรอ้อมพระนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดรอ้อมสวยสดงดงามน่ารักนี่จำใจรักษาอมโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมากสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอมโบสถตีลสินได้ความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง โปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาสินแม้จะเป็นบริความไม่เต็มใจเหมือนกับเราไม่เต็มใจจริงข้าวมันก็อิ่มร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ามาอาบน้ำแล้วมันก็มันก็เย็นการรักษาสินก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปได้ความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิขาบท ก็ปรากฏว่ามีคุณมีความดีคือเสวยผลที่เป็นในน่ก็ในความเป็นสุขมีวิมานเรียกว่าเวมานิกระเปรดแต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอากุศลก,กรรมที่ตนทำไว้ที่เคยโก,กหกมดเท็จพิพากษาไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไปนไตามความยุติธรรม ชอบกินสิ้นบ่ายค่าสิ้นบนและโทษที่ตนเคยกินจาสอเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้ความแต่ให้เขาแตกราวความสามัคคี <c oughs> จิงนี้ต้องมาเป็นเปรตเป็นั้ว่าท่านที่ผู้วิพากษา,านี่ทนับผลสองอย่างร่วมกันคือหนึ่งผลหนึ่งการโอนโวโสตรศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษา ท่านมามีวิมานทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปในแก้วสวยสดงามมีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุขและมีสภาพในความเป็นเปรตก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความเชื่อสักด์สิจริตต่อหน้าที่ ไม่ทรงความดีมีความทุจริตคิดนมชชอบนี่พระเราก็ต้องระวังนิดหนึ่งคร,รับนี่ในสภาในสภาวะความเป็นเปของท่านนั้นให้บอกว่าหน้าทุเรศเหลือเกินร่างกายสวยเหมือนเทวดาแต่ได้ว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบเลวก็คม ทีกเลือดเลอนเลือสันหลังของ้นตนกินเป็นอาหารทั้งทั้งได้อยู่ในวิมานเช่นนั้นท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารทะเทระเจ้า <c oughs> ซึ่งลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตน,นี้เข้าซึ่งเห็นเปนเรตเสวยทุกเวทนาสาหัสอย่างนั้น นิรันดาท่านประโยคาวาจรรทุกท่านสำหรับเรื่องราวของเวมานิกเปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายในด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีภาษาพูดนี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลอยงทรงธรรมอย่างท่านพิภาสาผู้นี้พระสายจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิศแต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งตั้งใจสร้างความทุจริตคือไม่ปฏิบัติในกิจที่ตนควรจะประพฤติปฏิบัติ องสมเด็จพระส์สวัสดีกล่าวยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกเปรตอาบบรรดาท่านหัังหลายการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดสันแล้วขอ,อยุติวัดเพียงเท่านี้ขอวความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ูลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี